ยินดีต้อนรับสู่การเอาเมาส์ออกมาจากจอยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Ao Oni กับผม Nak นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายสัปดาห์นี้ผมกลับมาอีกครั้งกับการ cast Ao Oni นะฮะ ที่ผ่านมาผมมีปัญหากับการอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube มาก เพราะว่าผมใช้ Google Chrome แล้วไม่รู้มันเป็น ดอยส์ อะไรนะทำให้ผมแบบไม่สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอได้ตามที่ผมควรจะอัพได้นะ ก็เลยเห็นว่าผมพยายามอัพไอ้ League of Legends หลายรอบมาก แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะอัพขึ้นมาได้อะ what the fuck อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ แล้วเราก็ต้องทำอะไรเนี่ย เอ่อ ผมมี เอ่อ Phillips Head อ๋อ สิ่งที่เราต้องทำนะครับผมสำหรับในสิ่งนี้นะ ก็คือเปิดประตูบ้านนี่นะ ออกไปเออแล้วก็ออกมาทางนี้นะครับผมเพื่อไปตามหาของสิ่งหนึ่งประตูเสียงดังชิบหาย No no don't touch my bag อย่าจับฉันนะ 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 ไม่มีทางหรอกนะ <laughs> จับฉันไม่ได้หรอก แกหาฉันไม่เจอหรอกนะ แกฉันไม่ฉันเจอ โอเค บ๊ายบาย นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เรามาสังเกตตรงจุดนี้นะครับผม เป็นจุดที่มีความผิดปกติทางไสยศาสตร์นะครับ อาจจะมีพลังอำนาจหรือวิญญาณซ่อนอยู่ใต้พื้นผ้านี้ เปิดสิ เปิด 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 เนี่ย I found item disc ครับ so อู้แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เซฟนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเค พร้อมแล้วครับ ไปต่อจ้า Let's go to the world <laughs> แล้วเราคราวนี้ก็ต้องเดินกลับไปที่ห้องเดิมนะครับ เพื่อทำบ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ลงมาตรงชั้นนี้นะครับผม แล้วก็เข้ามาในห้องนี้ปิดประตูหนึ่งครั้งเพื่อความปลอดภัย โอเค เอ่อ เรามีอะไรบ้าง ไอเทม มีดิสนะครับ แดง แดง เหลือง เหลือง ฟ้า <coughs> ฟ้าเหลือง ฟ้าเหลือง <laughs> ฟ้าเหลือง <laughs> If you know what I mean นะครับ เอ่อ คราวนี้เราต้องทำอะไรนะ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวมันมีกดสวิตช์ได้นะครับ no เดี๋ยว น้ำเงิน แดง เหลือง อ๋อ เอา ถ้าผมคิดได้ผิด มันต้องเอาสัญลักษณ์ตามสีนี้ใช่ไหม ถ้างั้นก็ต้องเดินตามเข็มนาฬิกา เพราะมีลูกศรเล็กๆตรงนี้ ก็เป็นแดง แดง เหลือง เหลือง ฟ้า เหลือง เหลือง แดง แดง เหลือง เหลือง ฟ้า เหลือง โอเค แดง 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 เหลือง เหลือง เอ่อ ฟ้า เหลือง Nothing. What the fuck? Why you don't? Ah, what the hell? แดงแดงเหลืองเหลือง ฟ้าเหลือง ก็ถูกแล้วนี่ทำไมไม่ได้วะ แดง เอ้า <laughs> ไอฟ้าเจม metal stick metal stick คืออะไร Join the metal stick with the oh yes <gasps> โอ้นั่นมันกุญแจ กุญแจ กุญแจ <laughs> Hidden door key ไปเปิดประตูลับกัน เซฟ นะจ๊ะ ไปเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดินมาตามเส้นทางนะครับผมมาตรงนี้เนี่ยตรงมันนี้มีอะไรออกมาไม่มีอะไรออกมา โอเค อันนี้คือประตูลับครับผม Use the hidden door. เย้ <gasps> อู้อู้บันไดบันไดบันได I it look like we can get out from here. Yeah, I should bring Takuro here. ทาคุโระเราจะปลอดภัยแล้วเพื่อนทาคุโระจ๋าเราจะปลอดภัยกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> ทาคุโระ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 อู้อู้อู้เฮ้ยหวัสดีเพื่อนนายยังไม่ตายนายอยู่ในตู้ออกมาแล้ว Are you serious? five X with me? Yes, I'm serious. Takuro, join the party. Takuro ปล่อยสายฟ้าแสนโวลต์เลย มา ไม่มีอะไรออกมาจ้ะไม่มีอะไรออกมา ทุกคนต้องอยากทุกอย่างต้องปลอดภัย save นะจ๊ะ save save อย่างเงี้ยไปกันเถอะเพื่อน ลาลาลาเราจบเกมได้แล้ว <laughs> อืมแล้วมึงมาแดก มึงมาแดกบันไดฉันทักโลวิ่ง อย่าหกล้มสิ จะหกล้มทำไม แล้วจะร้องอ้าวทำไม นายจะหกล้มทำไม ถ้าฉันกด C แล้วก็นายจะต้องตายทันทีเลยนะ ถ้าฉันกดปุ่ม C ครั้งเนี้ยนายจะต้องตายทาคุโร่ I'm so sad. Ah, no, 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 me too. No, no, don't touch me, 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 don't touch me. Ah, am I alive? Am I alive? เฮ้ยไอ้โง่เอ้ยไม่เห็นฉันหรอก ทาคุโร่ทาคุโร่ทาคุโร่ He is dead. He is fucking dead. He is fucking dead. โอ้ มันไม่อยู่แล้ว กลายเป็นหัวม่วงไปแล้วแฟ่โอ้นั่นอะไรน่ะ อะไรน่ะ อะไรน่ะ I find item back door key แล้วเราก็ขึ้นไปไม่ได้ What the hell? ทำยังไงล่ะอีนี่ทำไมอ่ะทำยังไงล่ะคราวเนี้ยฉันเลยไม่เข้าใจเลย <laughs> <coughs> Back door อยู่ที่ไหนครับ Back door อันนี้คือ back door หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ๊ะ back door back door จะทำอะไร The key to the back door in the annex annex คือห้องสีแดง annex นะครับผมแปลว่าระโรงระเบียงที่มีไม้สีแดงปูบนพื้นนะครับ โอ้ นี่ไงครับที่นี่แหละครับ แต่ผมไม่รู้ป่ะ แล้ว back door นี่มันอยู่ที่ไหนอะ save กัน back door back door back door back back door back door back door door ไม่รู้อยู่ไหนฮะ เฮ้ย back door อยู่ที่ annex annex อยู่ที่นี่ It's raining I know what the f นี่กุญแจไขเลยทำไมอะทำไมกุญแจไขไม่ได้ฉันเอากุญแจไขหน้าต่าง หน้าต่างนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางออกงั้นเหรอทำไมอะปิดไฟแม่งเลย เปิดไฟแม่งเลย มีอะไร เฮ้ยหวัดดีเพื่อน Sup yo Sup yo Nothing ไม่มีหัว แล้วก็อยู่กับมันมาแล้วอ่ะ ฉันต้องไปทางไหนอ่ะพี่น้อง ตรงนี้ใช่ไหม ต้องคุยกับกำแพง กำแพงไม่ตอบเรา ห้องนี้แน่ๆเลย ชัวร์อ๋อ ห้องนี้ที่มีคนตาย ศพเดินได้อืมผมต้องทำอะไรอ่ะ เอ่อ It's raining It's raining It's raining I know Stop that หยุดเลย รู้แล้วทางนี้แน่เลย ห้องนี้ต้องเปิดไฟได้ เปิดไฟไม่ได้ เลื่อนเตียง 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 เลื่อนเตียงไม่ได้ เลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนเตียงไปข้างหน้า นอน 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 โอ้แย่ว่ะ <coughs> It's raining คุยกับรูปปั้นหวัดดีรูปปั้น ผิงไฟ กินน้ำชา เปิดประตูได้ไหมไขไขกับอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วหลอดไฟไว้ทำอะไรอะหลอดไฟไว้ทำอะไรอะโอเค ผมจะลองดูอีกทีนะ เราจะเอาหลอดไฟใส่ที่นี่ ใส่ดิ ใส่ยัง ใส่ดิ แน่ ไม่ยอมใส่อีก เผาเลย เผาไม่ได้ อืม ผมไม่ต้องทำอะไรครับ อืม โอเค ขึ้นมาบนนี้ อุ้ย อันนี้ก็ยังเป็นตัวเลขเดิมๆนะฮะ ปีนไม่ได้นะ โอเค คงจะเซฟก่อน ผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะออกมา โอเค ค้นทั่วบ้านเดี๋ยวก็เจอทางออกเองใช่ไหมฮะ อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ อย่าเด้งออกมานะ อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ ไม่ อย่าออกมานะจ๊ะ อย่าออกมาแห่นะ อย่าออกมาแห่นะ โอเค ไม่มี ไม่มี ตรงนี้เนี่ยเลย ประตูนี้ต้องเป็นประตูแถวนี้ อ้ายไม่รู้อ่ะ What the hell What I supposed to do ประตูนี้แน่เลย เออไม่ อืม โอเค ผมไม่รู้ต้องทำอะไรครับ เพื่อนๆครับ บอกผมทีว่าผมควรจะทำอะไร อย่างเช่นคุยกับเตียง หรือพูดกับเก้าอี้ หรือว่าผมควรจะคุยกับไอเทียนไขนี่ แล้วผมก็ออกไป ให้กูทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่ตรงนี้ต้องไปได้แน่เลย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวนะ ไม่รู้อ่ะ บอกไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ทำอะไร ฉันไม่รู้นะฉันทำอะไรอ่ะ ฉันออกไปหน้าบ้านได้ไหมอ่ะฮะ Let me out เอาฉันออกไปนะ ให้ฉันออกไป Yeah. No! Please stop. Do not touch me. Do not touch me. แล้วฉันเข้ามาที่นี่ทำไมอ๋อ I'm ไปแล้ว Yeah, thank you. I'm fine. ผมสบายดีครับ ผมสบายดี ผมแค่จะเข้าไปคุยกับเก้าอี้ ไม่รู้อ่ะ โอเค ผมไม่รู้อ่ะ อืม โอเค ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เราควรจะมาคุยกับโถส้วม เฮ้ยหวัดดีโถส้วม ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ เฮ้ย สบายดีหรือเปล่าเพื่อนไฟเอ็กซ์วินนี่ได้ได้ทางออกหรือยังนายได้ backdoor key มาเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร ฉันเพราะฉันเป็นโถส้วม นะ โอเค นายช่วยฉันหน่อยสิ นายช่วยบอกว่า backdoor key ไว้ทำอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเป็นโถส้วม ฉันเป็นโถส้วมแล้วฉันไม่รู้อะไรฉันฉันเป็นโถส้วมนะ เข้าใจเปล่าฮะ โอเค ไม่รู้อ่ะ เออห้องนี้เข้าได้ไหม อู้อาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำ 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 เซ่ซักผ้า อืม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่คืออะไร นี่คืออะไร อ๋อ นั่นมันลอยบนจอผมนี่หว่า โอเค ผมไม่รู้ทำอะไรครับเพื่อนนอน ผมไม่รู้จริงๆเลย ผมว่าผม เอ่อ Nothing is here people อู้นี่อะไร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 ไม่รู้ ไปทางนี้ก็ได้ โอเค ผมจะอยู่ที่นี่แล้วไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังการ cast เกม Ao Oni นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ